นี่พอพูดถึงเรื่องของทักษิณนะก็ต้องถูกโยงผูกโยงไปถึงเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ด้วยเพราะอย่าลืมว่าโมเดลเนี่ยที่คุณทักษิณกำลังทำอยู่เนี่ยเขามีกระแสข่าวออกมาใช่ไหม
อ่าอืม
ว่าวางโมเดลเอาไว้ให้กับคุณยิ่งลักษณ์
อ่า
ว่าคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ยก็จะกลับมาเมืองไทย
อืม
แล้วก็จะใช้โมเดลเดียวกันกับคุณทักษิณแต่ดูว่ามันยากนะ
แต่คุณยิ่งลักษณ์ดูแข็งแรงนะไม่
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอายุ56
สบาย อายุ อายุยังไม่เข้าขา
อายุไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิพิเศษ
อืม
คือต้องอยู่ไปอ่ะ คือดูท่าทางอย่างชีวิตของคุณยิ่งลักษณ์เองอ่ะคือเป็นอิสระไปนู่นมานี่อยู่ต่างประเทศอะดีกว่าที่จะกลับมา
อืม อืมแต่ลึกๆเขาก็คงใช่ไหมอยากจะกลับมา
คือ อันนั้นน่ะแน่นอนแต่ทีนี้ไอ้การจะกลับมาเนี่ยมันยากเพราะมันเห็นแล้วอะเห็นแววแล้วว่าสำหรับตัวคุณทักษิณน่ะ
อ๋อ
คือว่าไปอะในเมื่อว่าไปคือเราก็มั่นใจนะว่ายังไงคุณทักษิณเขาออกมาแน่ๆวันที่22อะ
อืม อืม
ยังไงก็ออกมาแน่แต่ทีเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไง
ใช่
ปฏิกิริยาที่จะตามมา
เราเชื่อได้ว่าเขาคิดแล้วเขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เพราะว่ายิ่งอยู่ในตรงนั้นมีเวลาคิดเยอะด้วย
อืม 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 อืม
อืม
เพราะยังไงตอนนี้ก็นะอำนาจก็อยู่ในมืออยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
และดูสิหมายถึงว่าข่าวคราวต่างๆก็ไม่ค่อยจะมีแบบแรงต้านใช่ไหมเพราะว่าใครก็ตามที่ออกมาแบบพูดในทางที่แบบไม่เห็นดีเห็นชอบคุณทักษิณน่ะก็รู้กันอยู่
อืม คือมันเป็น
ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
คือมันเป็นกระแสเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการผสมข้ามขั้วด้วยไงพี่มันก็เลยแบบ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็นิ่งไปแต่มีอาจบรรดามวลชนที่อาจจะแบบไม่ได้เห็นด้วย
อืม ก็เนี่ยคุณพีรพันธ์น่ะกี่เนี่ยเท่าไหร่ละ
อืม เงียบกริบ
เงียบกริบไม่เคยพูดเลยเออ
ไม่เจอเลยอ่ะ ประชุมที่ครม
ไม่มีการเอ่ยปากเรื่องคุณทักษิณเลย
ก็ไม่เจอว่ะ เออ
อืม
เออดวงแกดีนะแกไม่เจอเล็ก
อืม มีคุณสมศักดิ์นี่แหละต่อให้ไม่ได้เป็นรองนายก
<laughs> ก็ยังพูด
คง ก็ยังพูด <laughs> อืม
เออ
แต่ว่าไปในฟันธงเลยนะคือคุณยิ่งลักษณ์ไม่มีทางหรอกยังกลับมาไม่ได้หรอก
อืม อาจจะรอจังหวะอีกนิดนึง
ลำบาก อืม
แต่มันก็แต่เราก็เห็นนะว่าความผิดปกติคือเงียบกริบไงออกก็คือมีออกมาโพสต์เรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมนะไม่เหมือนเมื่อสมัยก่อนที่ออกไปท่องเที่ยวเดินตามห้างคือ
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
วันที่คุณเศรษฐาไปเดินห้างที่ซูริกอ่ะ
อืม
แล้วไปดูของสินค้าไทยอ่ะนึกถึงคุณยิ่งลักษณ์เลยคุณยิ่งลักษณ์เวลาไปที่ไหนอ่ะไม่ว่าจะอังกฤษดูไบหรือที่ไหน
อืม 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 อืม
ก็จะไปตาม shelf ที่เป็นแอร์เนี่ยแล้วก็สินค้าไทยสินค้าไทย
อืม อืม
วันนั้นนึกพอเห็นภาพคุณเศรษฐานึกถึงคุณยิ่งลักษณ์เลยแต่ว่าดูเงียบๆไปก็เลยคิดว่าน่าจะเตรียมตัว
อืม อืม คือสงสัยอ่ะคุณเศรษฐาไม่ได้ดู YouTube พวกบรรดายูทูบเบอร์นะคือเดี๋ยวนี้อยู่เมืองนอกอ่ะเขาหาอาหารไทยกินแบบสบายมากคือมีขายหมดน่ะ
ใช่ คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือหนึ่งร้านอาหารไทยและคนไทยก็อยู่เยอะ
อืม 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 ไปดูสิว่าตามตอกซอกซอยหมายถึงว่าตามร้านตามเมืองใหญ่ๆมีทุกเมือง
อ่า
ก็ขนาดนั้นนะใครนะที่ อะไรนะที่ไปทำที่阿拉斯ก้าที่อะไรอ่ะเขาบอกว่ายังมีร้านอาหารไทยเลย
เหรอโอ้โหสุดยอดคนไทยอ่ะ
เออ คือคนไทยนี่ไม่ต้องห่วงเลยไปที่ไหนมีหมด
เออ
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีส่งออกพวกเนี้ยไปในประเทศต่างๆด้วยเพราะว่ามันมีครัวไทย
อืม เออมันมี นี่ขนาดนะตอนที่แบบไปอยู่เมืองนอกเนี่ย
อืม
คุณระดมไปโอ้ยอาหารไทยมีให้มาส่งด้วยซ้ำ
เออ
เออก็ทำให้ทำอะไรอ่ะจะกินอะไรล่ะ
แล้วร้านอาหารไทยก็มีทุกประเทศ
เออ ข้าวผัดปลาคงปลาเค็มกินได้หมดไปถึงร้านอาหารไทยบอกไปไปไปมานั่งกินไปนั่งกินหลังครัวโน่นไป
มันมีแค่อะไรวะที่ไม่มีอ่ะพี่แค่ใบกะเพราเองใช่ไหมที่มันต้องเป็นใบอะไรอย่างหนึงอะ
เออ อืม
basil อะไรที่มันไม่เหมือนใบกะเพราเราแต่เดี๋ยวนี้มันน่าจะมีแล้วเออ
อืมแต่มันก็มีมันมีหมดแล้วแหละ
เออ
โดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
เออน่าจะมีแล้ว
อืมยุโรปก็ไม่ต้องพูดโอ้ยคนไทยเพียบ
เออเพราะว่าเล็กก็ไปนานแล้วอเมริกาที่ไปนู้นก็น่าจะ 10 ปีละ
อืม อืม เพราะฉะนั้นนะไม่ต้องตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นกับไอ้พวกสินค้าไทยในร้านเลยอ่ะมันมีทั้งนั้นน่ะอืม อืม
คือเรียกว่าคุณเศรษฐานะเขาคิดเหมือนทำนองว่าคนต่างประเทศสนใจสินค้าไอ้ยสนใจอาหารไทยอะไรอย่างนี้นึกว่าเขามาซื้อแล้วไปทำเองจริงแล้วไม่น่าใช่น่าจะเป็นพวกคนไทยที่ไปอยู่ที่นั่น
อืม อืม อืมอืม อืม อืมพวกคนไทยนั่นแหละแล้วก็คนเอเชีย
แล้วก็ร้านอาหารคนเอเชีย
เออคนเอเชียเขาก็จะทานเนี่ยก้อมแก้มกอมได้เหมือนบางทีเราไปเงี้ยเอ้ยเราบางทีไม่มีข้าวเอ้ยข้าวเกาหลีอร่อยข้าวญี่ปุ่นอะไรก็เลยจะมานั่งดูเอ้ยข้าวไหนเราเราก็จะซื้อข้าวเกาหลีข้าวอะไรกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่เล็กว่านะไปง่ายสุดนะมาม่าต้มยำรสกุ้ง
อืม เออ <laughs> แต่มาม่าเนี่ยจริงๆนะเป็นอะไรที่โหยหามาก
ไป พี่เอาในสัปดาห์หนึ่งอ่ะต้องกินมาม่าต้มยำรสกุ้งสักครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม
แล้วจะต้องมีกินในนี้ด้วยนะกินไวๆปกติ
อืม
ไวๆแบบไอ original อ่ะ
พอเส้นมันใช่ไหม
เออที่
บางคนเขาจะเอาเส้นมาทำอืม
ใช่กินเปล่าๆเลยพี่แล้วก็อัดน้ำเอาไปบานในท้อง
อืมอืม อืม อืม
คือแต่หมายถึงว่าแค่อยากจะกินไง
เอาแต่กินแบบแห้งไอ้แบบนั้นนะอร่อยนะ
เออก็เด็กๆอะเราไม่ได้รู้เลยว่ามันทำร้ายร่างกายมากเนอะแล้วก็โรยไอ้ผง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 
อืม เออเออมีแต่ผงชูรส
<laughs> โอ้โหกินกันแบบปลายนิ้วเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็กินอยู่แต่ว่าไม่โรยไม่โรยไม่โรยผงชูรสเออแล้วก็กินน้ำร้อนตามเข้าไป
เออเออ อืม อืม นี่คุณเคดีเขามาบอกอีกละเพอเจอคิดไปเอง
ว่า
คุณยิ่งลักษณ์เขากลับมาไม่ได้หรอกหลักเกณฑ์ยังไม่เข้าเกณฑ์เหมือนคุณทักษิณโอ้ยทำไมจะเข้ากลับมาไม่ได้แต่ว่าคือคุณยิ่งลักษณ์ก็มีโทษอยู่5
อะไรอ่ะ อืม
ปีนะโทษจำคุก 5 ปีแต่ว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ก็จะกลับมาสักอย่างคือช่วงนี้อย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อ่า แต่อย่าง อืม
ใช่ไหมเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมันโอกาสเนี่ยมันเปิด
ใช่ ใช่โอกาสเปิดแต่อย่างที่พี่เด้งบอกไงว่าแต่คุณยิ่งลักษณ์จะยังจะไม่ได้เข้าเกณฑ์เหมือนคุณทักษิณในหลายทั้งเรื่องอายุเรื่องสุขภาพเรื่อง
อืม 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 ใช่ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันลำบาก
โทษ
เพราะว่าเราไม่เคยเห็นนะ
อืม
คุณยิ่งลักษณ์ล้มหมอนนอนเสือเลยก็ไปนี่ไปนี่ไม่เคยมีข่าวเนาะอย่างคุณทักษิณยังพอเห็นบ้างว่าไปโรงพยาบาลตรวจสุขภาพ
แข็งแรง ช่วงนี้ไงพี่ช่วงนี้ช่วงไม่ค่อยออกสื่อเนี่ยอาจจะไม่สบายอยู่หรือเปล่า
อืม อืม อ้าวน่ะ
เตรียมเตรียมไง
เดี๋ยวคุณเคดีเขาว่าเพอเจอร์นะ
ไม่ใช่เราไม่เราก็สังเกตแต่คิดว่าไม่น่าเป็นอะไรแต่เพียงแต่คุณยิ่งลักษณ์อาจจะเหมือนเตรียมตัวหรือว่า
เออ อืม อืม
เพราะว่าดูแบบไม่ได้ active เหมือนเดิมอะนะหมายถึงว่าในทางโซเชียลอะนะ
อืม อืม อืม
FC ก็เลยถามหาว่าเอ๊ะคุณยิ่งลักษณ์ทำไมดูเงียบๆไปอืม
อืม คุณธีระบอกว่ามั่นใจได้ยังไงครับยิ่งลักษณ์จะลำบากอะไรจะลำบากหากจะกลับได้อย่าลืมที่นี่ไทยแลนด์เวลานี้อะไรก็แก้ไขได้
ถ้าในเงื่อนไขนั้นก็เข้าใจได้
อืม ใช่แต่ทีนี้ถ้าให้คิดไงว่าถ้าจะกลับมาแล้วจะต้องเผชิญกับปัญหาอย่างคุณทักษิณน่ะที่เผชิญอยู่เนี่ยคือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะทนได้หรือเปล่าไง
อืม
แล้วทีเนี้ยมันจะ มาก๊อปโมเดลเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ได้มันก็ต้องมีอะไรแบบปรับเปลี่ยนบ้าง
ใช่ใช่มันต้องแตกต่าง อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าก็อย่างที่บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เพิ่งอายุ56นะ
อืม
70ก็ยังไม่ถึง สุขภาพร่างกายเอ้ยจะมาบอกว่าป่วยเหมือนกับคุณทักษิณอีกอ่ะเดี๋ยวก็ อะไรอีก
แต่ว่าถ้าจะให้คุณยิ่งลักษณ์รออีก
อืม
14 ปีก็ไม่ไหวนะ
อืม
14 ปีหมายถึงว่าให้อายุครบ70นะ
อืม อืม
เออ